TPMAP แพลตฟอร์มข้อมูลเพื่อการพัฒนาคนแบบชี้เป้า บนพื้นฐานดัชนีความยากจนหลายมิติที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี TPMAP คือระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า บนพื้นฐานดัชนีความยากจนหลายมิติ หรือ เอ็ม พี ไอ โดย TPMAP พิจารณาจาก ห้า มิติ ได้แก่ สุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการภาครัฐ สำหรับใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหา เพื่อขจัดความยากจน ยุติความหิวโหย สร้างหลักประกันการมีสุขภาพที่ดี มีการศึกษาที่มีคุณภาพ และลดความไม่เสมอภาค ซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี
ความยากจนเนี่ยเป็นปัญหาระดับชาติระดับโลกเลยนะครับและเป็นปัญหาเรื้อรังของเรามานาน เราอยากให้ TPMAP เนี่ยเป็นเครื่องมือของประเทศนะครับในการที่จะออกนโยบายเรื่องการพัฒนาคนโดยเริ่มจากความยากจนก่อน
TPMAP สามารถบอกได้ว่าในประเทศไทยมีคนจนจำนวนเท่าไหร่ คนจนเหล่านี้อยู่ที่ไหน และพวกเขาประสบปัญหาอะไรบ้าง โดยการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจทั่วประเทศ ทั้งข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ จากกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย และข้อมูลคนลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ จากกระทรวงการคลัง เพื่อค้นหากลุ่มคนจนเป้าหมาย รวมทั้งบูรณาการข้อมูลร่วมกับข้อมูลสิทธิรักษาพยาบาล จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ข้อมูลเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และข้อมูลคนพิการ จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อให้ได้ข้อมูลปัญหาความยากจนทั้ง ห้า มิติของกลุ่มคนจนเป้าหมาย ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลที่ได้จาก TPMAP ไปใช้ประโยชน์ในการกำหนดนโยบาย เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่ต่างๆได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพ ดังเช่น จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีกลุ่มคนจนเป้าหมายอยู่ในพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้นำ TPMAP ไปใช้แก้ปัญหาความยากจนในมิติต่างๆ ได้อย่างเกิดประสิทธิผล เมื่อทราบข้อมูลของกลุ่มคนจนเป้าหมาย เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รีบลงพื้นที่พบปะกลุ่มคนดังกล่าว เพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของพวกเขา พร้อมทั้งจดบันทึกลงใน TPMAP Logbook ช่วยให้เจ้าหน้าที่ติดตามความก้าวหน้าของการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง TPMAP ยังเป็นระบบที่ช่วยบูรณาการการทำงานของเจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสะดวกบนแพลตฟอร์มเดียวกัน จากการนำข้อมูล TPMAP ไปใช้แก้ปัญหาความยากจนในจังหวัดสมุทรสงคราม พบว่าสามารถช่วยให้เกิดการพัฒนาด้านการศึกษาของเยาวชน ประชาชนมีสุขอนามัยที่ดีขึ้น และช่วยให้พวกเขามีอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น ผลการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าจำนวนครัวเรือนยากจนในจังหวัดสมุทรสงครามลดลงจาก หกร้อยเอ็ด ครัวเรือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ ครัวเรือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจำนวนคนยากจนลดลงจาก เก้าร้อยสาม คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เพราะเรามีพันธมิตรที่เข้มแข็งคือทางสภาพัฒน์ซึ่งเขาทราบโจทย์ มีความเชี่ยวชาญเรื่องความยากจนเป็นอย่างดีงั้นเราเอาองค์ความรู้ทางสังคมศาสตร์ที่สภาพัฒน์มีเนี่ยมาชนกับเทคโนโลยีที่เราพัฒนาได้เนี่ยตรงเนี้ยทำให้ผมมั่นใจตอนนั้นว่าสามารถตอบโจทย์ได้
ด้วยจุดเด่นของ TPMAP ที่วิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากในหลากหลายมิติได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้แบบพุ่งเป้า ลดขั้นตอน ประหยัดเวลา และติดตามการแก้ปัญหาได้แบบเรียลไทม์ TPMAP จึงเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับผู้บริหารยุคดิจิทัล เพื่อแก้ปัญหาความยากจนของประเทศ บี ซี จี เพิ่มคุณภาพชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม